ทองคำเนี่ยเติบโตมาพักนึงละเป็นเท่าตัวนะครับคือว่าถือว่าเติบโตค่อนข้างแรงเนาะอันโอกาสที่จะไปต่อมีไหมก็มี แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสที่จะไปได้ไม่มากเท่าที่แบบเคยขึ้นมาไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยหุ้นอยู่ในสภาวะต่ำมานานเหมือนเขาสูงเราต่ำอ่ะแล้วดีมันจะจุด peak ละเขาก็เงินก็ไหลออกมาฝั่งไทยแล้วบ้างอันนี้ส่งไทยค่อนข้างดูดีนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยตามหลักก็คือต้องกระจายความเสี่ยงเนาะมีทองคำบ้างมีหุ้นบ้างอะไรเงี้ยต้องมีหุ้นแบบไหนแต่ถ้าเราพูดถึง macro ก่อนนะครับทองคำเนี่ยเติบโตมาพักนึงแล้วนะครับเติบโตมาเป็นเท่าตัวนะครับคือว่าถือว่าเติบโตค่อนข้างแรงเนาะอันโอกาสที่จะไปต่อมีไหมก็มีแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสที่จะไปได้ไม่มากเท่าที่แบบเคยขึ้นมาเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับทองคำขึ้นมาได้อย่างไรเพราะว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับเรื่องของจีนระบบการเงิน de-dollarization นะครับการลดทอนการถือตัวดอลลาร์แล้วก็ระบบการเงินที่จีนทำมันเป็นระบบทางเลือกนะครับให้ทางเครือข่าย BRICS หรือกลุ่มพันธมิตรของจีนเนี่ยทำการซื้อขายกันซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยซื้อขายกันผ่านระบบของดอลลาร์อย่างเงี้ยครับนั้นการที่จะมาเปลี่ยนระบบมีการโยกย้ายเนี่ยทองคำจะเป็นเหมือนตัวกลางในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็เป็นเงินสกุลกลางนะครับที่ไม่ต้องอ้างอิงต่อประเทศประเทศหนึ่งนะครับเพราะเมื่อก่อนทุกคนก็ต้องซูฮกพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาใช้ระบบดอลลาร์แต่วันนี้เนี่ยพอความน่าเชื่อถือหรือบารมีของพี่ใหญ่เริ่มลดลงนะครับมันก็ทำให้คนต้องกระจายความเสี่ยงไปสู่ทรัพย์สินที่ใกล้เคียงกันมีบารมีที่คล้ายๆกันนั่นคือตัวทองคำถ้าหากมองเรื่องสถานการณ์โลกตอนนี้เนี่ยเสี่ยงว่าสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าบารมีของพี่ใหญ่เริ่มลดลงอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสงครามถ้าสมมติว่าพี่ใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆก็ไม่ค่อยมีคนกล้าหือเนาะถ้าเราผมเป็นตำรวจใหญ่โตแล้วอำนาจผมล้นฟ้าเนี่ยก็คงไม่มีใครมา หืออะไรเงี้ยทุกคนก็อยู่ในความสงบแต่วันนี้เนี่ยความคุกรุ่นเนี่ยมันก็ผุดมาหลายพื้นที่ครับเช่นทางรัสเซียนะครับทางตะวันออกกลางนี่ก็ผุดหรือแม้กระทั่งทางทะเลจีนใต้ก็เริ่มมีประเด็นประดังประเด็นหรือว่ามีการขัดแย้งกันทางการค้าเนี่ยเยอะไปหมดเลยหมายว่าบารมีเนี่ยเริ่มลดลงนะครับรวมถึงถ้าดูในเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาก็มีหนี้สินที่เติบโตเยอะด้วยประมาณ 130% ต่อ GDP แล้วก็ภาระต่างๆนะก็คุกรุ่นนะครับมีการขาดดุลทางด้านงบประมาณขาดดุลทางด้านการค้ามหาศาลอย่างเงี้ยครับก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะจบเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้อาจจะกินมาเป็น10ปี20ปีก็ได้ดังนั้นการที่เราเห็นโลกเริ่มปั่นป่วนผันผวนมากขึ้นทองคำเองก็ควรจะเป็นสิ่งที่เราต้องมีเอาไว้เพื่อจะ hedge ความวุ่นวายทางการเมืองโลกแล้วก็ความวุ่นวายเรื่องค่าเงินด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นเพื่อนบ้านของเราค่าเงินก็สูญเสียมูลค่าไปเยอะนะครับเพราะว่า1คือมีหนี้ที่สูงความผันผวนด้านเศรษฐกิจที่รุนแรงดอกเบี้ยที่ขึ้นดอกเบี้ยโลกนะครับทำให้ประเทศที่มี โครงสร้างทางการเงินไม่แข็งแรงเนี่ยสกุลเงินของเขาก็แทบจะสูญเสียมูลค่าไปเยอะเลยนั้นถ้าใครที่ถือสกุลเงินที่เราถือเงินบาทอยู่เราก็มีความเสี่ยงในการถือเงินบาทถ้าทองคำก็จะเป็นเงิน hedge เงินบาทได้ด้วยทองคำเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของหุ้นถ้าถามว่าหุ้นตัวไหนด้วยนะเพราะว่าหุ้นมันกว้างมากเลยตอนนี้เทรนด์โอกาสของหุ้นผมว่าน่าเป็นในฝั่งเอเชียแล้วก็จีนซึ่งเอเชียก็แถวบ้านเราเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเพราะว่าจีนกับอเมริกาทะเลาะกันนะครับแล้วอเมริกาเองก็หุ้นก็ขึ้นไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้เนาะรวมถึงมีสัญญาณเศรษฐกิจที่ไม่ดีเช่นการลดดอกเบี้ยเพราะว่าจะเข้าสู่ recession หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีความกังวลกันทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงมีการเทเงินดอลลาร์ออกมาเท มาเข้าในฝั่งของ emerging market นะครับเอเชียบ้านเราเนี่ยไทยเองก็ค่าเงินแข็งมากเลย หุ้นไทยเราก็ขึ้นด้วย หุ้นจีนก็เพิ่งขึ้นแรงๆไปนะครับเพราะว่าไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยหุ้นอยู่ในสภาวะต่ำมานานเหมือนเขาสูงเราต่ำอ่ะแล้วดีมันจะจุด peak อะเขาก็ เงินก็ไหลออกมาฝั่งไทยแล้วบ้างอันนี้ส่งไทยค่อนข้างดูดีนะครับทั้งเรื่องของมันไม่ได้แพงนะครับ2คือ fund flow เข้านะครับ3คือจะมีด้านกองทุนวายุภักษ์เนาะเข้ามารับหุ้นอะไรเงี้ยครับ sentiment หลายๆอย่างเริ่มที่จะชัดเจนขึ้น2ปีที่แล้วเนี่ยการเมืองยังไม่ชัดเจนเท่าอย่างนี้เนาะมันก็ดูเหมือนว่าไทยจะมีโอกาสที่เติบโตไปในช่วงนี้ด้วยครับ ที่จริงมันมีความยากง่ายอยู่ที่ว่าเราคาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ครับถ้าเราคาดหวังผลตอบแทนไม่ได้เยอะชนะเงินเฟ้อแล้วก็เติบโตตามครรลองของตลาดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเราก็แค่ไปดู index fund เนาะแล้วก็ดูการเติบโตแล้วก็อยู่ประเทศที่เข้มแข็งการเงินดีอะไรเงี้ยมันก็เติบโตได้เรื่อยๆแล้วมีเงินปันผลมาตลอดอันนี้คือเราไม่ได้คาดหวังเกินตลาดนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าโหเราอยากจะได้ผลตอบแทน 20 30 40% เนี่ยเรากำลังคาดหวังมากกว่าตลาดมากๆนั้นทำได้ไม่ทำได้แต่คุณต้องมีความเสี่ยงเยอะขึ้นต้องทำการบ้านเยอะขึ้นศึกษาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าระดับโลกเองคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ประมาณ 10-15% เองมันก็ไม่ได้เยอะเราจะเอาเกินคุณปู่เนี่ยเราก็ต้องมีแต้มต่อบางอย่างที่มากกว่านั้นไม่งั้นเราอาจจะเป็นการคาดหวังที่เกินความสามารถของเราเกินไปอย่างเงี้ยครับนั้นผมก็มองว่าเราต้องดูว่าเรารับเสี่ยงได้เท่าไหร่วางแผนเราเป็นยังไงแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหัวใจหลักๆมาจากการทำงานหาเงินนะครับแล้วเราเอาเงินไปสะสมเติบโตในหุ้นในการลงทุนจะดีกว่าไม่อยากให้แบบเราอยากจะรวยเพราะการลงทุนอย่างเดียวเช่นชีวิตเราไม่ต้องพัฒนาไม่ต้องไปทำงานให้ดีขึ้นหรือไม่ต้องไปวิ่งเต้นในด้านการงานอ่ะจะรวยจากการลงทุนอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยมันยากมากเลยครับยากมากเลยเพราะต้องคาดหวังให้มากขึ้นคาดหวังผลให้สูงขึ้นมากแล้วคนเสี่ยงสูงขึ้นมากสุดท้ายมันอาจจะไม่เหลืออะไรเพราะว่าอาชีพที่มีเปอร์เซ็นต์ล้มเหลวที่สุดก็คือการลงทุนนะครับที่ลงทุนเนี่ยล้มเหลวมากที่สุดแล้วนะครับคนลงทุนเป็นอาชีพนะ100 คนอาจจะล้มเหลวที่มากมายก็ได้อยากให้ทุกคนมีที่มาของเงินที่มั่นคงก่อนก็คืองานเพราะเราต้องกินต้องใช้แล้วเราก็เอาเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนให้ตอบแทนตามครรลองของตลาดอย่างเงี้ยเราจะ success ค่อนข้างสูงครับ